Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการสร้างห้อง Free Fire นะ แบบว่าวาง ice wall ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ยิงแต่หัวนะก็คือ damage จะเข้าแต่หัวนะครับ ไม่เข้าตัวนะป้องกันการอัดตัวแล้วก็ในส่วนของกระสุนไม่จำกัดนะท่านผู้ชมนะ ก็วิธีการสร้างห้องไงไปรับชมกันเลยครับคนดูก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่คุกด้วยนะฮะหลายคนบอกอยากจะหนึ่งหนึ่งกับพี่นะฮะท่านผู้ชมก็ทักมาได้นะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> ทักมาได้นะครับนี่ทักมาในเพจ BIGCOKE โนหนึ่งได้เลยนะครับหรือว่า บ้านแดงนะครับ BIGCOKE โนหนึ่งเนื้อกระดับท่านผู้ชมอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็จะมาในส่วนของอันนี้เป็นอัปเดตใหม่นะในปี 2025 ก็มาในส่วนของด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะด้านล่างนี่เห็นไหมหรือว่าโหมดตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมโหมดจัดอันดับตรงนี้กดเข้ามาก่อน แล้วกดคำว่าสร้างห้องนะจะสร้างห้องนะไม่ใช่ craft land นะท่านผู้ชมนะเป็นสร้างห้องนะครับกดเข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะจะได้เข้าใจถูกต้องนะครับ แล้วก็กดคำว่าสร้างห้องนะสร้างห้องปึ้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่างแรกเราก็ รหัสผ่านอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะจะตั้งขึ้นก็ได้หรือไม่ตั้งก็ได้นี่แล้วแต่สะดวก แล้วก็โหมดเกมแนะนำให้เป็น4ปะทะ4นะถ้าเป็น1-1กันน่ะนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกได้นะครับเป็นโซโล่ก็คือ1ปะทะ1นะครับหรือว่า2ปะทะ2หรือว่า4ปะทะ4หรือว่า6ปะทะ6นะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเราก็เลือกด่านได้ด้วยนะครับเห็นไหมมีด่าน อันนี้พี่จะเลือกเกาะสวรรค์แล้วพี่เลือกโซโล่นี่เป็นจำนวนผู้เล่น2คนนี่เห็นไหมแค่นั้นแหละ ทีนี้นะครับ ก็มาในส่วนของเมนูฝั่งซ้ายบ้างนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมคำว่าเกมตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็ไปกดคำว่าการแข่งขันตรงนี้นะครับ เลือกรอบนะรอบตรงนี้ก็เลือกขึ้นมานะครับแนะนำว่าให้ไปที่13รอบปุ๊บมันก็จะกลายเป็น7ใครได้คะแนน7ก่อนคนนั้นจะชนะนะครับ แล้วก็ในส่วนของเงินนะตรงนี้ก็แนะนำว่าให้เอา limit ไปเลยนะครับก็คือ 9,950 นะ9,950 อย่างนี้เลยนะครับหรือว่าโหมด e-sport ก็ได้นี่แต่สะดวกเนาะแต่พี่ก็จะเอา 9,950 นะครับแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็โหมดห้องนี่ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับนะ AirDrop นี่ยกเลิกก็ยกเลิกได้เลยนะครับ นี่แค่นั้นเองนะฮะความเร็วการเคลื่อนที่ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งมันต่อไปก็เป็นผู้เข้าชมตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรใช้โปรแกรมปกตินะครับ นี่อันนี้บล็อกโปรแกรมจำลองไหมจะให้เจอแต่มือถือก็กดใช่นะ ทีนี้ต่อไปการตั้งค่าพิเศษนะครับท่านผู้ชมนะนี่มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะเราสามารถเซตได้นะนี่ระบบเงินภายในเกมอะไรพวกนี้เซตได้หมดเลยนะครับเซตได้หมดเลยเห็นไหมว่าให้มีปืนอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมนะนี่ก็ปรับตรงนี้ก่อนการตั้งค่าพิเศษตรงนี้แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะให้ซื้อปืนเงินราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้พี่ก็จะ เลือกเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นในส่วนของ เอาปืนอะไรออกบ้างนะครับอันนี้ Desert Eagle มีไว้นะครับปึ๊บนี่เอาออกนะท่านผู้ชมนะผมจะเอาออกหมดเลยนะครับให้มี Desert Eagle นะครับ G18 นี่แค่นั้นแหละ Desert Eagle แล้วก็ลูกซองส่วนใหญ่ก็จะมี Desert Eagle ลูกซองอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกได้เห็นไหมกดติ๊กออกนะครับ ปืนอะไรที่เราไม่ใช้เนี่ย ปืนลูกซองมันจะเป็น M18 อะไรนะผมท่านผู้ชมนะผมจำไม่ผิดนะ เอาออกเอาออกคนดูนี่เห็นไหมเราจะเอา Desert Eagle เมื่อกี้เนี่ยติ๊กมาแล้วอันนี้ลูกซอง M1887 เนี่ยติ๊กออกเป็น M1887X แล้วกันนะ3นัดนะครับเอาออกเอาออกนี่เห็นไหม นี่คนดูแจ๋วนะครับ นี่ ice wall ก็มีไว้นะครับ ice wall ก็มีไว้ เกราะก็มีไว้ก็ดีนะครับแต่จริงๆเราจะเลือกยิงหัวโดยเฉพาะอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ เกราะก็มีไว้ก็ได้เนี่ยจะสะดวกนะท่านผู้ชมแล้วจะสะดวก นี่หมวกไม่เอานะหมวกไม่ต้องใส่ นี่แค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมฟื้นฟู EP อย่างงี้ซื้อได้กดบันทึกไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของห้องนะครับ ในส่วนของเกมนะครับตรงนี้เกมปรับอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะก็ ที่จริงอ่ะเลื่อนลงมาข้างล่างด้วยนะครับอย่าลืมเลื่อนลงมาข้างล่างนี่เห็นไหมมันจะมีให้ปรับเพิ่มนะครับส่วนต่อมานะเมื่อกี้นี่คือในส่วนของการปรับแบบปกติไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาปรับในส่วนของจำกัดกระสุนนะนี่ไหมมี2เมนูฮอตกับจำกัดอาวุธปานะครับ กระสุนนี่คือกระสุนไม่จำกัดอาวุธปานี่คือ ice wall นะท่านผู้ชมนะ อันนี้จำกัดกระสุนนะครับต้องไม่ใช่นะครับไม่จำกัดกระสุนตรงนี้นะครับส่วนจำกัดอาวุธปานะครับตรงนี้ต้องไม่ใช่เหมือนกันนะครับมันจะเป็นแบบวาง ice wall ได้เรื่อยๆแค่2เมนูนะท่านผู้ชมนะตรงนี้ไม่ใช่กับตรงนี้ไม่ใช่นะครับนี่จำกัดอาวุธไม่จำกัดกระสุนไม่ใช่นะครับแล้วก็จำกัดอาวุธปาไม่ใช่แค่นั้นเองนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ต่อมาก็เป็นเลือกยิงหัวนี่ต้องกดใช่นะครับจะได้ยิงหัวได้อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะแค่นั้นแหละ แค่นี้เองนะครับ3อย่างตรงนี้ จำกัดกระสุนไม่ใช่ จำกัดอาวุธปาไม่ใช่ยิงหัวใช่กดสร้างห้องได้เลยนะครับทีนี้บูม นี่ทีนี้เราก็รอเชิญเพื่อนมา1-1ได้เลยนะครับแต่ผมจะเชิญเพื่อนมา1-1คนไหนดี มีใครอยาก1-1กับพี่ไหม หวานเจี๊ยบ มาลุยครับ1-1เลยครับนี่กดเริ่มได้เลยนะ แจ๋วฝึกฝีมือฝึกฝีมือ มาเลยครับนี่ เอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวพี่จะมายิงให้ดูคนดูนอนๆ สวยฮะ อันนี้เงินไม่พอว่ะว่าแต่ฮิกรอบแรกเงินไม่พอไม่เป็นไรมา เย่ ไปลุย ชนะ7รอบ มาเลยครับเพื่อน นี่มาแล้วนะครับคนดู เฮ้ย เฮ้ยทุ่งทุ่งซาฮูล่าคนดู สวยอุ้ย ไหนวะ เอาดิเอาดิ โอ้โหเท่ทุงทุงซามูล่า เฮ้ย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 แม่งกัดจะเหลี่ยมแม่งกัดจะเหลี่ยม ว้า
First blood.
หัวเฉย โอ้ PS ผีกระสือโอ้โหของจริงว่ะคนดูอันนี้พี่กำลัง1-1กับคนดูอยู่นะครับไม่ใช่1-1กับใครก็ไม่รู้นะครับ มาเว้ยมาเว้ยเอ้าเอ้ยทำไมมี M16 วะ วัตตาฮิก มาเลยเพื่อน ออกซ้ายออกซ้าย นี่แจ๋วเลยนะคนดูผมชอบเลย มันจัดมันจัด ไปลุย ใครบอกพี่โค้กไม่ตึงก็ดูเอาละกันนะคนดูนะ ปึ๊บ ไหนครับน้อง เอ้ย มาดิ ว้าว ว้าวอุ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนลากหัว บ้านะเกินไปหรือเปล่า PSP ก็สือแก โอ้โคตรเอาอ่ะเฮ้ยผมลืมปรับลูกซองมาแล้ววะคนดู นี่ไงได้ละ ไปลุย เย้เฮ้ยพี่เจอตึงว่ะคนดูทำไงดีวะ เฮ้ย มาเลยครับมาเลยครับ แต่ก็ได้หมดเลยนะเอาจริงๆอ่ะ ปั๊บ ไป มาเลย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  นี่โดน ไหว โว้ เฮ้ยโห โดนลากหัวเลยคนดูโหยับเลยมาโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การสร้างห้อง1-1กันนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าแจ๋วจัดๆนะสำหรับใครที่สนใจก็ลองทำตาม พี่ดูได้นะคือมันเป็นอัปเดตใหม่ในปี 2025 นะสร้างห้อง1-1นะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่แบบกำลังดูอยู่แบบจะไปสร้างห้อง1-1บ้างครับลองไปทำวิธีพี่ได้นะพี่ทำสอนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะฮะว้าวเอาเรื่องจัดๆเอาเรื่องจัดๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานจ้อย